สวัสดีครับ ผมช่างบอลคอมพิวเตอร์ปทุมธานีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการล้างหัวพิมพ์ Canon G สามพัน ครับ ไปชมครับ อ่าขั้นตอนแรกครับเข้า Device and Printer ครับ อ่าแต่เราต้องติดตั้ง driver ให้ตรงรุ่นก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวเต็มได้ยิ่งดี อ่าพอเนี้ยครับผม G สามพัน เนี่ยครับ ผมคลิกขวาเลยครับ เลือกตัวนี้เลยครับ ตัวตามเมาส์ชี้นะครับ คลิกหนึ่งทีครับ แล้วพอเนี่ยถึงหน้านี้ครับ มันจะมีสี่ choice หนึ่งสองสามสี่สี่ choice เลือกเราเลือกอันนี้ครับตัวขึ้นด้วยตัว M ตัวนี้ครับ maintenance อะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษคลิกหนึ่งทีครับ แล้วเราก็จะมาล้างหัวพิมพ์นะครับ อ่าเนี่ยล้างตัวนี้เลยนะครับ ล้างตัวนี้เลยสูง ถ้าตัวนี้ไม่ผ่าน เปลี่ยนหัวพิมพ์ใหม่อย่างเดียวครับ ถ้ากดตัวนี้แล้วไม่ผ่าน ครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์ใหม่ไปเลยครับ เพราะว่าถ้าล้างไม่ออกแล้วหัวพิมพ์ส่วนมากเสียครับ ราคาก็ดูในตาม Shopee Lazada ได้เลยครับผม อ่าคลิกพอคลิกอันนี้พอคลิกขึ้นมามันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ครับ เราก็เลือกสมมติว่า อันไหนมันไม่ออกเงี้ย สมมติว่าสีดำไม่ค่อยออก แต่สี color เนี่ยออกดี color จะมีสี ก็จะมีสี สีสีน้ำเงิน สีฟ้า สีแดง สีเหลืองเงี้ย คือมันประกอบด้วยกันสามสีครับ อ่า สมมติว่าอันนี้ออกเราก็ไม่เราก็ไม่ต้องเลือกครับ เราก็ไม่เลือก black หรือมันไม่ออกไม่ดีเลยทั้งหมดเราก็เลือกทั้งหมดครับ แล้วกดตัวเนี้ยครับ เนี่ยตามเมาส์ชี้เลยครับครับหนึ่งทีครับ กดโอเคครับ กดโอเคครับ แล้วกดตัวนี้ได้เลยครับ กดโอเคครับ ทำตามผมนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มัน ล้างทำความสะอาดสักพัก แต่หมึกต้องมีเกินครึ่งนะครับ ต้องแจ้งทุกคนก่อน ก็ทำตามนี้ครับ เดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าการล้างแรงแบบนี้มันใช้หมึกนาน ใช้หมึกเยอะ ใช้หมึกเยอะต้องขออภัยครับ ใช้หมึกเยอะ เดี๋ยวมา ต่อมาครับ นะครับพอ ล้างเสร็จก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลย นะครับประมาณนี้ครับผม ถ้าออกอย่างนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ